HIFU อะแรกๆได้ผลแต่หลังๆรู้สึกว่าพออายุมากขึ้นอะ
ไม่ไม่ได้แล้ว
เอาไม่อยู่จ้า
ใช่ไหม
เออ มันจะมีมันจะมีสาม step ก็คือ HIFU เอ่อ Ultraformer แล้วก็ Ulthera
อ่าใช่
สำหรับชาวสี่สิบก็คือ Ulthera ไปเลยจ้าคุ้ม
อาจริงคุณ
ก็ฟิลเลอร์เนี่ยเติมเติมเติมพวกร่องร่องแก้มหรือว่าร่องเนี้ยก็เติมได้นะคะถ้าเกิดใครแบบมีปัญหา แล้วก็อีกอันหนึงที่เราเพิ่งไปทำมาล่าสุดคือ Morpheus แปด คือเรา
คืออะไรอ่ะ
คือเป็นเลเซอร์ยกกระชับเหมือนกัน แล้วก็แบบอย่างที่บอกไปว่ามีปัญหาร่องจริงๆอ่ะมีปัญหาร่องหน้าผากตรงนี้เยอะมากแล้วเราใช้โบท็อกซ์ไม่ได้เลย
อืม อ๋อ
คุณหมอก็เลยแนะนำไปว่าเออเราสามารถแบบทำให้รอยตรงนี้มันเรียบได้ก็เลยไปลอง Morpheus แปดเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำมาเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้นเป็นริ้วรอยร่องเล็กหน้าผากแล้วก็
ถึงด้วย อ๋อ
กรอบหน้าแล้วก็ใต้ตาเป็นเป็นรอยเล็กๆที่ Ulthera มันไปไม่ถึงอ่ะ
อืม
เออแบบใต้ตาเพราะเราฉีดโบท็อกไม่ได้ก็จะแบบมาใต้ตาแล้วก็ที่ชอบมากคือเขาดึงคอให้ด้วยมิกกี้ปึ๊บ
อ๋อดีอ่ะ
ฉีดคอดึงไปอย่างเงี้ยเออยกเหนียงแล้วก็ฉีดคอเพราะว่า
เจ็บไหมตอนที่ทำ
เจ็บมากเออพอถามเรื่องเจ็บอะเราดูรีวิวแล้วแบบว่าเอ้ย
โอ้จริงเหรอ
คนแบบไม่เจ็บเลยแต่พอไปทำจริงคือแบบร้องขอชีวิตอะรู้สึกว่าเฮ้ย Morpheus แปดคือดีเพราะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถามก่อนระหว่าง Ulthera กับอะไรนะเมื่อกี้
เอาเอ่อ Morpheus แปด
Ulthera อ่ากับ Ulthera อันไหนเจ็บกว่ากัน
จะบอกความจริงว่า Morpheus แปดเจ็บกว่า
จริงเหรอ
เออเพราะตอนแรก Ulthera มันมันเหมือนดึงแค่ตรงนี้คือเจ็บตรงเหนียงใช่ปะแต่ว่า
อืม
Morpheus แปดอะที่เจ็บอะเราจะบอกว่า Ulthera มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเข็มมันเป็นเครื่องยกเพื่อมาอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม
Morpheus แปดมันเป็นเข็มตุ๊ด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 
อ่ะคือคือจิ้มลงไปเหรอ
เออจิ้มเจ็บมากนี่แก้วน่ารักปะ
โอโอเค
Lock and Lock
น่ารักน่ารักเดี๋ยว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 
นี่
ล็อกล็อกเหมือนกันเออจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งอะที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะคือแก้วอันนี้
เฮ้ย เออการดื่มน้ำไง
อืมคือปกติอะ
ใช่
เราดื่มน้ำน้อยมากแต่ว่าพอมีอันเนี้ยมันมันเหมือนแบบอัตโนมัติอะนึกออกปะสักพักหนึ่งกินสักพักหนึ่งกินสักพักหนึ่งกิน
เออ ใช่ Treatment ผม
อืม
เค keratin treatment อะ
อ่า
คือปกติเราอะหัวฟูมากเลยแล้วเราก็แบบเพิ่งไปทำ keratin treatment มาคืออันนี้คือแบบจบสบายสบายเลยคือแบบสระผมเสร็จแล้วผมดีเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม